สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม Be Bright Tarot ค่ะ วันนี้มิวมาทำคลิปพี่กระเด็กค่ะ กับหัวข้อที่ว่า เปิดใจคนที่เงียบหายไปนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดใจเขาคนนั้นกันค่ะว่า เขาคนนั้นนะคะ คิดอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้นะคะ และเขาจะเอายังไงนะคะ ค่ะ การอ่านไพ่นะคะ จะเป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ดังนั้นไม่อินไม่น้อยและไม่ซีเรียสกับผลการทำนายนะคะ เพราะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการดูดวงส่วนตัวกับมิวก็ add ไลน์เข้ามาคุยกับมิวได้ค่ะ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะคะ ค่ะ และมิวก็ขอขอบคุณนะคะ กับทุกๆการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้กับมิวทำคลิปต่อไปนะคะ ค่ะเรามาเข้าการทำนายกันนะคะ ก่อนอื่นมิวขอให้เพื่อนๆหลับตาลงค่ะ นึกถึงเขาคนนั้นนะคะ คนที่เงียบหายไปอะค่ะ และตั้งคำถามภายในใจนะคะว่า ภายในใจของเขาคนนั้นนะคะ เขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ ค่ะ และลืมตาขึ้นมามาทำการเลือกกองไพ่กันค่ะ นับจากทางซ้ายมือของเพื่อนๆนะคะ เด็กที่หนึ่งค่ะ เด็กที่สอง เด็กที่สาม สะดุดตาไพ่เด็กไหนสำรับไหนก็เลือกกันได้เลยนะคะ ค่ะ เมื่อเพื่อนๆเลือกกันได้แล้ว เรามาเริ่มต้นการทำนายกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ กับท่านที่เลือกเด็กที่หนึ่งนะคะ จะเป็นไพ่สำรับนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดใจของเขาคนนั้นกันนะคะ คนที่เงียบหายไปจากคุณนะคะ ว่าเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป สำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ มิวขอดูพลังงานของเขาคนนั้นก่อนค่ะ คนที่เงียบหายไปนะจากคุณนะคะ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างคะ เดทค่ะ อย่าตกใจเดทนะคะ เก้าดาบนะคะ สิบถ้วยค่ะ พลังงานของเขาค่ะ สี่ดาบนะคะ ค่ะพลังงานของเขานะคะ เดทนะคะ ในชีวิตของเขาค่ะ มีอะไรเปลี่ยนแปลง จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ ทำให้เขานั้นคิดมากนะคะ สิบถ้วยนะคะ เขาอาจจะต้องแต่งงานอย่างปุบปับกระทันหันก็ได้ค่ะ ทำให้ตัวของเขาเองนะคะ ไม่อยากติดต่อไม่อยาก ยุ่งกับใครเลยค่ะ ตอนนี้กำลังอยู่ใน safe zone ของตัวเองนะคะ ว้าว ค่ะ เดี๋ยวมิวจะเปิดไพ่ต่อนะคะ แล้วเขาคิดและรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาล่ะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขา สิบเหรียญนะคะ The High Priestess ค่ะ ว้าว สองเหรียญค่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคะ เด็กถือถ้วย อืม ค่ะ เขาคิดว่าความรักความสัมพันธ์นี้ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีสำหรับเขานะคะ สิบเหรียญ คุณเองอะค่ะ ทำให้เขานั้น รู้ค่ะว่าคุณนั้นมีความมั่นคงกับเขานะคะ แต่ด้วยความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ จะต้องเก็บไว้เป็นความลับอะค่ะ ดังนั้นนะคะ เขาเหมือนคนจับปลาสองมือค่ะ สองเหรียญนะคะ ก็คือว่ามีครอบครัวแล้ว แล้วก็อยากจะ มีคุณด้วยอะค่ะนะ ค่ะ เพราะคุณเองก็เป็นคนที่น่ารักสำหรับเขาเสมอเลยค่ะนะ อืม ค่ะ ถ้าผลการทำนายนะคะ ไม่ถูกใจนะคะ ก็ กดปิดไปได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมิวจะถามต่อค่ะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปล่ะคะ กับความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ในเมื่อเขาอยากจะมีคุณด้วย แล้วก็อยากจะมี อ่า คนที่เขา อ่า แต่งงานอยู่ด้วยเนี่ยค่ะ เขาจะทำยังไงล่ะคะ The Chariot ค่ะ เขาจะทำยังไงต่อไปคะ หกไม้เท้าค่ะ <laughs> Wheel of Fortune นะคะ แปดดาบค่ะ แนวโน้มนะคะ เขาจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ เขาบอกว่าเขาจะ มาเดินหน้าความสัมพันธ์นี้กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาจะต้องเป็นผู้ชนะให้ได้ค่ะ ตอนนี้เขาก็รอแค่จังหวะและโอกาสที่เหมาะสมนะคะ เพื่อที่จะดึงคุณไว้ในความสัมพันธ์นี้ไม่ให้คุณไปจากเขาอะค่ะ อื้อหือ เด็กที่หนึ่งนี้นะคะ รู้สึกว่าเขา อ่า เขา มีความต้องการแบบว่า เยอะเนาะ ค่ะ คนที่เงียบหายไปเนี่ยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ค่ะ เขาเองเขาก็คิดว่านะคะ เขา อยากจะดึงคุณเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ อ่า ไม่สามารถเปิดเผยก็ตามทีนะคะ ค่ะ ผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขึ้นอยู่ที่คุณนะคะ ไม่ใช่ขึ้นอยู่ที่เขาฝ่ายเดียวนะคะ ว่าคุณจะกลับเข้าไปในความสัมพันธ์นี้หรือไม่นะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องเนี่ยค่ะ ใช้ ดุลพินิจคิดเอาเองนะคะ ค่ะ แต่ถึงอย่างไรมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีค่ะ ความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กับท่านที่เลือก deck ที่สองนะคะ จะเป็นไพ่สำรับนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดใจคนที่เงียบหายไปนะคะ ว่าเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ แล้วเขาจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ค่ะ การอ่านไพ่ก็เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ดังนั้นไม่อินไม่น้อยไม่ซีเรียสนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ มิวขอดูพลังงานของเขาคนนั้นก่อนค่ะ คนที่เงียบหายไปนะคะ พลังงานของเขานะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้างคะ แปดไม้เท้านะคะ The Emperor ค่ะ เก้าถ้วยค่ะ พลังงานของเขาค่ะ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างคะ Wheel of Fortune นะคะ พลังงานของเขานะคะ ตอนนี้นะคะ เรียกว่าเป็นช่วงขาขึ้นของเขาเลยล่ะค่ะนะ Wheel of Fortune ขึ้นอยู่ที่เขานะคะ ค่ะ การงานของเขากำลังพัฒนาไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยค่ะ เขาคนนั้นนะคะ คนที่คุณถามถึงนะคะ เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ เป็นคนที่มีกิจการเป็นของตัวเองค่ะ ตอนนี้นะคะเก้าถ้วยเขากำลังมีความสุขกับชีวิตของเขานะคะ มิวถึงได้บอกว่าเขากำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะ การงานเขา สวนกระแสมากๆเลยค่ะนะ การงานของเขาพัฒนาไปในทิศทางที่ดีอะค่ะนะ ค่ะ แล้วเขาคนนั้นนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาล่ะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคะ The Tower ค่ะ ทำไมอ่ะ ยังไง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ ของคุณกับเขา เจ็ดเหรียญนะคะ สิบเหรียญค่ะ The Chariot นะคะ ค่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ Tower นะคะ เขาบอกความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ของคุณกับเขานะเกิดขึ้นมาแบบปุบปับกระทันหันนะคะ ค่ะ ดังนั้นเขาจึงอยากจะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าความสัมพันธ์นี้จะมั่นคงอะค่ะนะ The Chariot เพราะว่าคุณกับเขาอะค่ะ อาจจะมีความแตกต่างกันเยอะค่ะนะ ก็เลยต้องเรียนรู้แล้วก็ พัฒนากันไปเรื่อยๆอะค่ะ ค่ะ บางคู่กรณีก็เป็นรักทางไกลเป็นเดทออนไลน์นะคะ อาจจะต้องปรับจูนความคิด ปรับจูนทัศนคติเข้าหากันนะคะนะ เพราะอยู่กันคนละ ที่คนละถิ่นนะคะ วัฒนธรรมภาษาหรือว่า อ่า ความคิดอาจจะไม่เหมือนกันนะคะนะ ก็ต้องปรับจูนกันไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปล่ะคะ เขาคนนั้นนะคะ เขาคิดที่จะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ล่ะคะ สามเหรียญค่ะ หนึ่งเหรียญค่ะ อัศวินถือเหรียญนะคะ The Star ค่ะ ว้าว ค่ะ เขาคนนั้นนะคะ จะทำอย่างไรต่อไปนะคะ เขาบอกว่าเขาจะกลับมาพูดคุยกับคุณนะคะ เรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยแหละค่ะ คือว่าเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ก็คือว่า step by step ค่ะ คือไม่รีบร้อนนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ไปช้าๆแต่ว่ามั่นคงนะคะ เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ที่ดีอะค่ะ ระหว่างคุณกับเขาเนาะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ การที่เขาเงียบหายไปอะค่ะ เป็นเพราะว่าเรื่องการงานของเขามันเยอะเนาะ ค่ะ แต่ด้วยความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ เขาก็อยากจะให้ไปเรื่อยๆอะค่ะนะ เรียนรู้ศึกษาจิตใจกันไปเรื่อยๆ ดังนั้นเขาจึงไม่รีบร้อนนะคะ ค่ะ และเขาจะติดต่อมาหาคุณนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ต่อไปค่ะ ผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะ มิวก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีนะคะ ความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยนะคะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กับท่านที่เลือก deck ที่สามนะคะ จะเป็นไพ่สำรับนี้ค่ะ เปิดใจคนที่เงียบหายไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าคนที่เงียบหายไปอะค่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปเนาะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ผลการทำนายนะคะ ก็เป็นการอ่านไพ่โดยรวมดังนั้นไม่อินไม่นอยและไม่ซีเรียสนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ มิวขอดูพลังงานของเขาก่อนค่ะ คนที่เงียบหายไปเนี่ยค่ะ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างคะ พลังงานของเขาค่ะ เก้าไม้เท้านะคะ เด็กค่ะ อืม อย่าตกใจเดทนะคะ พลังงานของเขาค่ะ เจ็ดเหรียญนะคะ สองดาบค่ะ พลังงานของเขาช่วงนี้นะคะ อ่า จากหน้าไพ่แล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะคะ คือว่า ตัวของเขาเองอะค่ะ ตอนนี้เขา ทำอะไรเขาต้องระวังตัวนะคะ เพราะมีบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงไปอะค่ะ นะคะ และตัวเขาเองอะค่ะ เขากำลังอยู่ในช่วง อ่า รอเงิน อาจจะเป็นรอเงินเดือนรอโบนัส ของเขาอยู่ค่ะ หรือว่ารอ ผลกำไรจากการที่เขาได้ลงทุนลงไปนะคะ สองดาบนะคะ ค่ะ เขาอยู่ในช่วงที่ว่าต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างในชีวิตของเขานะคะ ว่าควรจะทำอย่างไรดีนะคะ จะหยุดหรือจะไปต่อหรือว่าจะล้มเลิก ประมาณนี้ค่ะนะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามา ถามกันเลยว่า แล้วเขาคิดยังไงล่ะคะ กับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยค่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคะ เจ็ดดาบนะคะ ยังไงคะเนี่ย เขาคิดยังไง Temperance ค่ะ Tower นะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคะ อัศวินถือถ้วยค่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ เจ็ดดาบนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ อ่า ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้เปิดเผยนะคะ ดังนั้นเขาจึงอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้ดียิ่งขึ้นนะคะนะ ค่ะ และ The Tower นะคะ มิวขออ่านว่า เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้มากๆเลยค่ะนะ เพราะว่าตัวของคุณเองอะค่ะ คุณมีเสน่ห์กับเขานะคะ แล้วเขาเองนั้นเขาก็ชอบคุณมากๆด้วย อ้าว แล้วเงียบไปทำไม อืม เงียบไปเพราะว่าตัวเองอาจจะกำลัง อ่า ตัวเองกำลังมีปัญหาอยู่เนาะ แต่เรื่องความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยค่ะ เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ค่ะงั้น แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปล่ะคะ เขาคนนั้นนะคะ เขาจะ take action อย่างไรคะกับความสัมพันธ์นี้ สามถ้วยค่ะ ว้าว เขาจะทำยังไงคะ The Empress ค่ะ อืม เด็กถือไม้เท้าค่ะ เขาจะทำยังไงต่อไปคะ The High Priestess ค่ะ มิวขอขยาย The High Priestess นะคะ The Emperor ค่ะ ค่ะ ว้าว The Emperor และก็ The Empress เอามาคู่กันเลยนะคะ ค่ะ เขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ เขาจะกลับมาค่ะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คือว่าเขาจะกลับมา พูดคุยหรือกลับมา อ่า ติดต่อกับคุณอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เข้ามาสานความสัมพันธ์นี้ต่อนะคะ เพราะคุณเองอะค่ะ คือผู้หญิงหรือผู้ชายที่ว่าเพียบพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ สำหรับเขาอะค่ะ เขาจะเดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ และ The Emperor นะคะ ขยาย The Empress ก็คือว่า เขาก็มีความรู้สึกว่าคุณเองอะค่ะ เป็นคนที่เหมาะสมสำหรับเขาที่สุดแล้วอะค่ะ ค่ะและไพ่เนื้อคู่ขึ้นด้วยเนาะ ค่ะผลการทำนายของ deck ที่สามก็มีประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นะคะในชีวิตของเขามีการเปลี่ยนแปลงอะค่ะนะ เขากำลังคิดตัดสินใจเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของเขาอยู่นะคะ ที่เขาเงียบหายไปนะ และความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะ ยังไม่ได้เปิดเผย ดังนั้นเขาก็อยากจะพัฒนาให้มันเปิดเผยอะค่ะนะ ค่ะ โดยการที่ว่ากลับมาดีลกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะเขาก็คิดดูแล้วค่ะว่าคุณนั้นคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เพียบพร้อมทุกอย่าง เป็นคนที่เหมาะสมสำหรับเขาที่สุดแล้วอะค่ะ เขาจะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ ค่ะผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะ มิวก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีนะคะ ความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยนะคะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย